สวัสดีครับพบกับผมช่างโฮซ่อมง่ายๆไม่มีกักอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้มาดูพัดลมฮาตาริอุตสาหกรรม 18 นิ้วนะครับเมื่อสักครู่ ก็วัดตรงปลั๊กดูแล้วนะฮะเนื่องจากอาการคือเงียบสนิทไฟไม่เข้าเวลาไฟไม่เข้าเราก็วัดตรงปลั๊กดูก่อน เปิดมาเราก็วัดที่ขั้ว C ก่อนเลยนะไม่ต้องไปวัดตรงอื่นวัดขั้ว C ไปก่อนง่ายๆนะขั้ว C นะครับ วัดขั้ว C ที่เล้ง1,000 โอห์มไม่มีกระดิกเลยนะไม่ขึ้นเลยนะเป็นศูนย์เหมือนเดิม ไม่ใช่นะฮะเป็น OL เหมือนเดิมนะครับไม่มีโอห์มเลย ไม่มีไฟนะฮะแม้ถึง thermofuse จะขาดเนี่ยโอห์มก็ต้องมีนะครับเพราะว่า thermofuse เนี่ยมันต่ออยู่หลังคอยนะฮะมันต้องมีโอห์มนี่ไม่มีโอห์มเลยนะครับแสดงว่าสายพวกนี้ เข้าไปไม่ถึงมอเตอร์เดี๋ยวเราถอดดูข้างในกันนะครับว่ามันขาดตรงไหนกัน